สวัสดีค่ะ แม่กุ๊กไก่น้องนิดาในอังกฤษนะคะ วันนี้จะมาเก็บเห็ดอีกแล้ว จะเป็นเห็ดอะไรตามมาดูกันเลยนะคะ ไปเบิ่งกันเนาะ <laughs> วันนี้เรานัดยายนะคะ ยายเจี๊ยบจะพาเรามาเก็บ นี่ค่ะ เจอกันแล้วค่ะ <laughs> เห็ดขำมดป้าแน่ๆเลยมื้อนี้ <laughs> โอ
สูงเท่านั้นนะคะที่แม่ที่จะเอาได้
้ เจอเห็ดนางฟ้าวะสัน
มานี่นี่นี่โอ้เต็มแม่จ๋าแม่แม่
นี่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 
แม่ค่ะ
จ๋าถ่ายก่อนถ่ายถ่ายคลิปค่ะ
ล้ำใส่เลย แม่
โอ้ย
โอ้ยนี่นางฟ้าตัวจริง
ตัดเอามีด
จริงเหรอแม่
นี่
กินได้เหรอคะ
เดี๋ยวขอเบิ้งแน่ขอเบิ้งแน่
เอามีดมาตัดเอา
จริงเหรอแม่มันกินได้เหรอแม่ขอท้าย
นี่ค่ะให้หนู
ได้
นึงเอ้าคอยก็อยาก
ไหนมีดอยู่ไหน
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวมีดอยู่ในกระเป๋า
ย เสียงดังเสียงดังเดี๋ยวเรารีบตัด รีบตัดก่อนที่เขาเอามีดมา
ฟ้า ง่ายเลยเอาไม่ตา
หนูไปเอามีดมาแม่
ไม่มีใครเอามีดมา
ให้สิเบิ้งว่าง่ายจังได
โอ้ย ยายเอามีดมาสิยายแล้วก็
ทำสิเบิ้งว่าง่ายจังได
ป้าเจี๊ยบ ป้าเจี๊ยบเจอเห็ดนางฟ้านะคะ
ง่าย
โอ้โห อันนี้คือกินได้ใช่ไหมคุณแม่
งามงาม
กินได้กินได้
กินได้
โอ้ยงามมากเลยขอสัก
งามน่าดูเลย
มานกันอีหลีวะเฮ้ย
เดี๋ยวเขาใส่ถุงมือกันนะ
อ๋ออ๋อนี่ โอ้ย
ยายตัดเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดให้
ฟ้าใส่ถุง
เจี๊ยบ
เร็ว
ดีกว่า
เก็บค่ะ
เร็ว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 รีบตัดรีบ
โอ้โหดูยายตัดดูยายตัด
เอาแบ่งกัน ได้ไปแบ่งกัน
โอ้ยมีดก็ตัดไม่ถูกทาง
ยายเอ้ยถ่ายรูปไป
เอาเร็ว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 เก็บ
วันนี้วันนี้เราโชคดี
โอ้
ตาย
ป้าดอันนี้ยายกัน
แม่เจี๊ยบพามาเก็บเห็ด
อ๋ออ๋อ
โอ้ย
มันสมกับนางฟ้าจริงๆ
อุ้ยตายตายตาย
มันอยู่บนฟ้า
เห็นนางฟ้า
เอาเร็วเร็วเก็บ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 โอ้ยยังอ่อนเลย
ยังอ่อนๆ
ไม่อยากเลย
โอ้ยเห็นนางฟ้าค่อยไปง่ายคักง่ายแน่ เบิ่งทีล่ะ โอ้ย พุ่นน่ะ
อันนี้ขออนุญาตเอาก่อนนะ
อือหือ เจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะ อันนี้ เขาต้องเอากรรไกรมาตัดเนาะเขาบ่ได้กรรไกรมา
แม่สบอมีดอกจากกระเป๋า
ตรงนี้ด้วยค่ะ
เต็มเลยนี่ นี่
ถ้าเจอเราจะเจอเป็นกลุ่มๆนะคะ
นี่
อ๋อนี่เลย
เต็ม
ถ้าดอกกันกำลังดี ยายเจอแล้วค่ะ
นี่
ยายเจอแล้วใจ
นี่นะ ดูนะ
โอ้แม่ตาดีแท
เห็นไหม นี่เนี่ยนะ
้
อืม
นี่
โอ้แต่แม่จ๋า
ตามนี้นะ
อ๋อ
ขึ้นไปตรงนู้นด้วย นี่ตรงนี้นั่นนี่กุ๊กไก่มาตรงนี้นี่นี่เห็นไหม
ค่ะ
นี่
อ๋อ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
โอ้ย
นั่นแหละเก็บเอาเลยนี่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  นั่นน่ะ ตรงนู้นก็มี
นี่ค่ะ
เห็นป่ะ ดูให้ดีนะมันจะเป็นพืชอยู่ใต้ขอนไม้ใต้ใบไม้เห็นป่ะนางลง
ดึงมาให้กัน
หาให้ค่ะ
เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเก็บเอาเนี่ยกุ๊กไก่เนี่ยเอา
แต่ยายหาให้ไม่
อืม เนี่ย นั่นแหละ อยู่ตรงนู้นก็มีนะ
ค่ะ
ฝั่งทางนี้นี่นี่ดูมือยายเนี่ย
จ้ะ
เออเข้าไป
เอา
โอ้
น้องมีเหยียบมากเลย
เออ
ตรงนี้เหยียบมาไม่ใช่
เหยียบ
โอ้น้องมีเหยียบมาเฉยเลย
ไม้บังนำแหละนี่
เออใบไม้มัน
ต้นไม้บัง
นี่
มันปิดด้วย
จ้ะ
อืม
เดี๋ยวหาต้องเคี่ยว อุ้ยนี่เดนี่เดนี่นี่นี่
เออ
ได้ไหมมันบังอีหลี นี่จ้ะ
เอาดูใบไม้มัน มัน
ยายหาให้ค่ะไม่ได้หาเองเลย นี่
จะเจ็บตาดี
อ๋อนี่
ยายน่ารักมากยายให้กรรไกรมาด้วย
ใบไม้มันปิด ไม่เห็น แต่ว่ามันดอกใหญ่ดี
เห็ดปวกน้อยบ้านเฮาเนาะ
อืม
<laughs> เห็ดปวกน้อยบ้านเฮา นี่ค่ะ เออ นี่ค่ะ โอ้ยนี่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 เจออีกแล้ว เจออีกแล้วค่ะ นี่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  เป็นยังซีเป็นยังซีโอ้ย
นี่ นี่ เบิดด้วย
ว้า
เอา คนหมานก็คือหมานนะฮะโชคดีก็คือโชคดีค่ะ
อืม <laughs> มื้อนี้บ่เอาเฮ็ดเท่าอีกเนาะ
ไม่
<laughs> เดี๋ยวได้ผัวเท่าอีกเด้
แล้วผัวเท่าอีก ซึมเลยอ่ะโอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โห
<laughs> โอ้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแม่เอ้ย
<laughs>
เอาแล้ว เมื่อกี้ไม่เจอดีนะบ่นว่าไม่เจอเลยอ่ะขอบคุณค่ะ
ได้อยู่ ได้อยู่พากันนั่งเก็บแล้วว่านี่ นี่ พี่หมี ได้ปะ <laughs> หวานอยู่หวานอยู่ <laughs>
ต้องดูดีๆนะคะ
คุณวิต้า
คุณแต้ม
คือตอนนี้แบบว่าเขี่ยแบบเขี่ย
เขี่ยอย่างเดียวเลย
เขี่ยอย่างเดียว
จุ่มนี้มันจะน้อยๆดอกของพี่หมีนะคะ
ดอก มันดอกเล็กมาก
โอ้มีได้เฮ็ดเพิ่งน้ำดอกหนึ่งตัวนี้
อืม
<laughs> เอ้ยสดหลายดอกอยู่ตัวนี้
หลายดอกอยู่
<laughs> ของพี่
ขามันอร่อยไหม
ของพี่ต่ายได้เยอะมากของพี่ต่ายสวยเชียว <laughs> ตะกร้าน่ารักมากเลยอ่ะ
อร่อย สวยไหม ตะกร้ายายเจี๊ยบตัวเองไม่มีตะกร้าหรอก
อ๋อเหรอ
ไม่มีสมบัติอะไรเลย เพราะไม่ใช่มืออาชีพเลย มาไปก็เข้าไปอย่างนั้นแหละ
โอ้ยใช่
ถ้าไม่ได้โควิดนี่ก็ไม่ได้มานั่นเนี่ย
เห็นแนวอื่นอย่างนั้น
ถ้าไม่โควิดก็เฝ้าร้านอยู่นั่นแหละ
ตรงไหน
ร้านแอ่งจันใจ
จนใจ
จันใจ
ค่ะ
มาทางนี้เนี่ย
โอ้ย
อ่ายาย
นั่งลงนี่นั่งลงเย็บเย็บเย็บหยุดหยุด
โอ้ ย
stop
โอ้
นี่มาตรงนี้เนี่ย
ย
ไหนแม่
เจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะ
ทำไมแม่เห็นจังเลยเมื่อกี้หนูก็เดินผ่านแล้วเนี่ย โอ้แม่เจ้า ไม่
ว้ายม้วนเลยบ้านนี้ได้เป็นกุ้มใหญ่เลยค่ะ
เรา มา
เหยียบ ยางกัน บ่ได้ไปทางพุ่นตาย
แม่นั่งผ่าก็ได้แม่
อื
แม่แค่ชี้จุดเท่านั้นแหละ
ม โอ้
เอา
แม่
ย
ใต้ใต้ตัวนี่อย่าใส่ผิดตาก
บอกพี่กัด
ทำไมใส่ตะกร้าพี่จ่าย
ตะกร้ากันเด้อ เออ
เออหนูไปหยิบใส่ตะกร้านั้นแล้ว
เออ เอา
ตายไม่ได้เยอะ
หยิบใส่ตะกร้าผิดเห็นตะกร้าเขาสวยนะคะ
อายุตายแล้วไปได้เยอะอยู่
ตะกร้าเขางามไหมไปหยิบใส่เต็มละบ้านนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเ
ทำไมพี่ตายได้
เก็บเลย
ดี๋ยวนะจะให้เบิ่ง
เลยนะตรงนี้พี่ตายได้เยอะกว่าเพื่อนเลยไม่เหยียบ
คิด
แม่เตย
โอ๊ยตายกินหูหลังตูดเลยเนี่ยโอ้โห
เตยเหยียบ
เหยียบโอ้โอ้เหยียบโอ้เหยียบ
พี่ตายได้เยอะกว่าเพื่อน ที่หนูได้เพื่อนแอบใส่
เก็บใส่ให้
เพิ่นเห็นตะกร้าเขาน่ารักเพิ่นเอามาถ่ายวิดีโอหรือเปล่า
เห็นตะกร้า
แล้วนี่ก็เย็บใจ
เห็นตะกร้าเขาเจ้าน่ารักไง
เออ
โอ้พี่ตายเหยียบอ่ะ
โอ้ตะกร้าย่ายนี่หลาย
ดูดิ
นี่เลยนี่
ค่ะตะกร้าเก็บเห็ดนี่
อืม
นี่ตะกร้าย่ายได้น่ะนะคน
นี่จ้ะ
ย่ายหนูเอาตะกร้าไหนเพิ่นล่ะ
ไม่ใจ
ตะกร้าพี่
ตายตะกร้ายายเจี๊ยบนี่น่ะได้
นี่ก็อย่างนี้หน่อยค่อยสนุก ไม่ใช่เดินหาจนเหนื่อยเลยอ่ะ
ยืมยายเจี๊ยบมา
มีหมดละตะกร้ายายเต็มไปหมดละ
ที่หลังเอาตะกร้ามามันจะได้งาม
แม่น
บอกยายเอามาจากบ้านให้เด้อ
โอ
ยายยาย
ๆถ่ายยู
้
มาน่ะ
ทูบได้สวย
ใช่ยูทูบเบอร์
ไม่ได้เขาเขาย้ายมาน่ะน่ะเอาให้เราเอาตะกร้ามาให้น้ำ
น่ารัก
เอาขึ้นให้เรา
นี่ไงเขาก็ให้ตามที่เราส่ง
อืม ค่ะคุณมิตาดื่มนมแล้วค่ะ
พลังงานหมดวันหลังต้องน้ำตาลแล้วล่ะค่ะ
หมดพลังงานแล้วค่ะ
น้ำตาลเริ่มขึ้นแล้วค่ะ
โอ้ยบุกป่าฝ่าดงแล้วฮะบ้านนี้ คือโคกบ้านเฮาบ่ค่ะ คือเลยเนาะ ป่าเนาะชุ่มชื้นดีนะคะ อันนี้ต้นสน อันนี้นะคะเห็ด บ่แม่นตะกร้าเจ้าของเด้ออันนี้ เป็นตะกร้าพี่
ต้องไปบอกเพิ่น
<laughs> บ่เป็นหยัง
สวยงามสวยงาม
สวยเนาะสวยเนาะ
อืม
นี่ค่ะ โอ้ย ลมมา สดชื่น ลมพัดมาไหม บรรยากาศอืมใบไม้กำลังร่วงนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมแม่กุ๊กไก่น้องนิดาในอังกฤษนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า นี่เฮ็ดที่เราไปเก็บมา เดี๋ยวเราเสือไปเฮ็ดอย่างกินเนาะ ติดตามรับชมได้เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ